อุ้ยอยาก
แกะเลยค่ะ
เพลงนี้ไง
เออ
เพลงไม่รักดีว่ะเพลงไม่รักดี
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันเกิดต่อจากนี้จะไม่เจอกันแล้วเหรอ
ฉีกเลยค่ะฉีกเลย
ไม่หรอ
ต่อจากนี้ไม่ยอม
ฉีกได้เลย
เว้ย
หนูห่อเองไม่ได้อยู่แล้ว
เราก็สู้ได้เออ
คือไม่มีเล็บฉีก
ถือไม้ไม่ไม่นี่เสียงไม่ออก
ว้ายต้องฉีกอย่างนี้เลย
น่ามีได้เลยค่ะ
เจ็บใจไว้ใน
ไม่ไม่
โอ้
เอาต่อจากนี้ก่อนก็ได้
เป็นน้องลาบูบูเหรอ
ลาบูบู
เหมือนเด็กเลยอ่ะแก
ดีนะ เราไม่ซื้อมาเราซื้อแล้ว
อ๋อ จุ่มจริงด้วย
ซื้อแล้ว
คิดว่าจะซื้อกล่องมาให้แล้วคนละกล่อง
ยังไม่
ใช่ก็ไม่รู้ว่าอยากได้ให้อะไรเหมือนกันหนูอยากได้สีชมพูค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
นิ้วนิ้วนิ้ว
อันนี้พี่อันนี้พี่
ไม่ตรงนี้ไม่ไม่กระทั่งตรงนี้ยังค่ะ
ใครจะร้องอ่ะ
ไม่แล้วขอเหมือนเดิมเฮ้ยข้ามเถอะ
เฮ้ยเมื่อกี้ขอ
ร้องไปแล้ว
ร้อง
ไม่รักดี
จะแกะได้
ได้ไหมวันนี้ได้นะ
วิดีโอประมาณสามชั่วโมง
ร้องนะ
ขอแบบ
เฮ้ยข้างในคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สีลาบูบูอะ
เฮ้ยมันคืออะไร
ไม่ต้องรักฉันจนเกินฟ้า
เฮ้ยนี่ตัว secret ปะเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่
เอ้ยของพี่เหมือนอันนี้ secret
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
การ์ดอ่ะ
ไม่ใช่
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
อยากจะฟัง
รักฉัน
ไม่ต้อง